สบายดี มื้อนี้ก็มาพบกับสาวลาวพาม่วน ซึ่งว่ามื้อนี้หมูน้อยก็จะไปกินข้าวแลงเนาะ แต่ว่ายังบ่ฮู้เทื่อว่าสิไปไส เพราะว่าคนที่พาไปก็บ่บอกว่าสิไปหม้องใด ก็มีแต่ท่าลุ้นเบิ่งกันนำกันเด้อว่าหมูน้อยสิไปกินข้าวอยู่หม้องใด สำหรับไผที่เบิ่งหมูน้อยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หมูน้อยนี่เด้อ สำหรับไผที่เข้ามาเบิ่ง เดี๋ยวหมูน้อยจะไปกินข้าวร้านใด เดี๋ยวฝากติดตามเบิ่งเด้อว่าฮอดหม้องใด เดี๋ยวหมูน้อยสิบอกอีกเทื่อนึงเนาะ หมูเดี๋ยวหมูน้อยขอนั่งรถไปกินข้าวก่อนเด้อ บาย ตอนนี้อ่าหมูน้อยก็ใกล้สิฮอดร้านแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ฮู้เนาะ ว่าร้านชื่ออิหยัง นั่งรถมาก็เป็นชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวหมูน้อยจะอ่าถ่ายบรรยากาศอ่าข้างในในหมูน้อยกินข้าวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อว่าร้านชื่ออิหยังแล้วก็บรรยากาศเป็นแนวใด ตอนนี้หมูน้อยก็อยู่ร้านอาหารบ้านน้ำเคียงดินแล้ว อ่า อยู่ทางพุทธมณฑลสายสาม เดี๋ยวหมูน้อยพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างใน แล้วก็จะสั่งกับข้าวกินก่อนเด้อ ขอตัวไปกินข้าวก่อน และแล้วตอนนี้อ่าอาหารหมูน้อยก็มาฮอดแล้วเนาะ อันนี้ก็คืออ่าซี่โครงหมู ต่อมาก็เป็นอ่าส้มตำปูไข่ดอง ต่อมาก็จะเป็นลวกจิ้มปลาคัง และตอนนี้อ่าอาหารหมูน้อยก็มีอยู่สามอย่างก่อนเนาะ อ่า แต่สั่งไปหลายอย่างอยู่แต่หั้นบ่มาฮอดเทื่อ แต่ว่าตอนนี้หมูน้อยขอกินข้าวก่อนเด้อ ถ้ามีอิหยังมาต่อเดี๋ยวหมูน้อยจะถ่ายให้เบิ่งให้ต่อ อาหารที่เหลือก็มาแล้วเนาะ ก็คืออ่าข้าวอบสับปะรด คือจ๊ะเอ๋ ต่อมาก็คืออ่าหอยแมลงภู่เอ่ออบเครื่องเทศว่าซั้น อันนี้ก็คือสลัด อันนี้จะเป็นเนื้อสันคอว่ะ ประมาณนี้แหละ หน้าตาน่ากินบ่ หมูน้อยขอตัวไปกินก่อนเด้อ เดี๋ยวถ้าอิ่มแล้วเดี๋ยวหมูน้อยจะพาเลาะถ่ายรูปเบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างในร้านอาหาร และแล้วตอนนี้หมูน้อยก็กินข้าวอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า อาหารทุกอย่างแซ่บหลายโดยเฉพาะที่หมูน้อยมักสุดๆคือปลาคังลวกจิ้มกินกับน้ำเก๊กฮวยแซ่บหลายจนหน้าแดงแล้วนี่ อ่า ก่อนกลับเดี๋ยวหมูน้อยขอถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆไปเนาะ สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งสาวลาวพาม่วน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมูน้อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไป อ่าสำหรับคลิปนี้หมูน้อยก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขอบใจเด้อใครที่เข้ามาติดตามหมูน้อย